ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข้าวหอม Channel วันนี้นะคะ ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สิงหากันยาตุลา
อุ๊ย
พฤศจิกา
กรกฎาก็ต้องเริ่มยื่นเรื่องแล้วเนี่ย จะไปอเมริกา
ทำไมหรอ
จิตเรามโนไปเรื่อยไปเปื่อยหนูยังไม่คิดจะไปเลย ฉันเอาใส่กระปุกนี้ไปดีกว่า
ยื่นเรื่องออกนอกประเทศก่อน
เดี๋ยวมันจะที่นี่ฉันอีก โอ๊ย ถ้ากางเสื้อผ้าก็ต้องไปกางอันบนเนอะ แสดงว่าโอนผิดโอนแค่ครั้งเดียวอีกครั้งหนึ่งไม่เข้า ไม่ต้องโทรแล้วถ้างั้นอะแล้วดูแค่ว่าโอนไปให้ของเครื่องคันไหน
จะเอาเห็ดไหม
ไม่
ครับพอ
ปิดแอร์ดีกว่า เปลืองไฟค่ะ
ไม่สรุปว่าโอนผิดเครื่องพ่อไป โอนเข้า628เครื่องลูกค้าอยู่บ้านเราไม่ใช่ของใครพ่อ 628ครับพ่อ คือผิดตั้งแต่
เอาใหม่ พี่เก่ง
ครับ
พ่อตอนแรกหนูคิดว่าหนูโอนเข้าไป2อันแต่สุดท้ายอะหนูโอนไปแค่สลิปเดียวเพราะอีกสลิปนึงอะหนูโอนไม่สำเร็จเท่ากับไอ้เครื่องที่ถูกต้องอะน่าจะโอนไม่สำเร็จตอนเนี้ยก็คือกลายเป็นว่า โอนไปของในบ้านเราอะคัน62เอ้ย682อันเดียว
682อันเดียว
ใช่แต่หมายถึงว่า
โอเคครับพ่อนะงั้นตามที่เราเข้าใจตรงกันแล้วพ่อครับ เข้าใจครับขอบพระคุณครับก็เท่ากับอันที่สองเออโอนไม่ออก เนาะแล้วก็ไม่มีอะไรผิดพลาด อ๋อแต่ถ้าสอบถามตัวเลขอะ พี่พอเติมเท่าไหร่คะ
1,100
ปกติหนูจะเติมหนูแจ้งพี่ได้เลยเพราะพี่เมมมันนี้อยู่แล้ว
แล้วซาร่านั้นเขาไม่มาเอาไปกลับไปหรอ
ซาร่าตรงนี้เหรอ ใช่เขาปิดต่อแล้วแต่แม่ไม่เอายังไม่มาเอาเหมือนรอบแรก แล้วต่อไปหนูเติมมิสภาแค่แจ้งพี่ค่ะเดี๋ยวพี่ จัดการเองเพราะพี่มีพี่เมมไว้อยู่แล้ว เอา ปกติพี่จะเติมให้ทีละหมื่น
จ้ากี่เก่ง เหลือจะเชื่อ ทำไม38มันเล็กจังอะ ไปไหนพี่เก่ง
ไปหาตะกร้าเดี๋ยวกูแมวออกเดี๋ยวตรงแป๊บหนึ่งค่ะหาตะกร้าใส่เสื้อผ้าค่ะ
ไม่ออกหนูอยู่ อันนี้เดี๋ยวไปไว้บ้านพี่พีท
ให้ทำอะไรปะ จะเติมเงินแป๊บนึงก่อน ขายอีซี่พาร์ค
ไปกำกับภาษีเด้อ
ค่ะ ของล็อตล่าสุดเคลียร์พี่นนท์ไปหมดแล้วเพราะพี่นนท์ไม่เข้าถึงปีใหม่ละ เดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้เขา นะครับแอมกับ
ทำอะไรคะ
อ่านเมนค่ะ
อ่านจริงหรืออ่านปลอม
ติดตาม creator ไลน์แล้ว เขารวมแล้ว
นี่อะไรวะ เก้าอี้ไว้แต่งหน้าที่ข้างบนห้องค่ะหัวประกอบไปหน่อยนะ
ไหน เก้าอี้เหรอ แกะปะคะ
สกปรกมากเลยอ่ะ อุบาท โห
อ๋อ
มันส่งของมาดูส่งของมาดีเร็วมากเลยพี่เก่ง
ไหนดูหน่อย
เฮ้ย เก็บไว้ให้มันนั่งเถอะ
อุ้ยตีกลับค่ะเอาที่อยู่มา
เก็บไว้ให้มันนั่งเถอะ
ตีกลับเลยมาพอถูก
แบบนี้มือสองยังไม่ซื้อเลยนะคะ
มันเป็นลายน้องหรือเปล่า
อุบาท
ไม่ได้ลายน้องใช่ไหม
เรียนเชิญกลับไปอยู่บ้านแกเหมือนเดิมเลย
TikTok ปะ
ไม่
ฮะ
ปี้
ตาม ตีกลับเลย
เราจะได้เงินคืนปาตีกลับอ่ะ
ได้คือแล้วมันก็ขึ้นเป็นไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไร เออ เหมือนเครดิตอะเครดิตยอดเงินตีกลับมา หรือบางทีมันก็โอนใส่แบงก์
เลี่ยมาก
หนูไปกดนะเดี๋ยวพี่ไปส่งให้ หนูไปกดแล้วส่งบาร์โค้ดมา ไม่ยาก อะไรใบมันนะ
ไม่มี
มันใหม่
มันมาดูข้างหน้ามันอะ
อ๋อมันอยู่ตรงขอบ กินอะไร
ถังขยะเขาปะหรืออะไร
จริงจัง
<laughs> อันนี้ได้อันนั้นอันอื่นแกะให้หน่อย อันนี้ก็น่าจะได้อยู่หรอ ใส่อะไรไว้ดีพี่เก่ง
อันนี้ได้
ได้ไหม
ได้ไหม
อ่ะสวย ขอดูหน่อยสิ เราก็ใจร้ายเกินอ่ะ
พี่ดูแล้ว
อะไรนะ
พี่ดูแล้ว
อ่ะสวย น่ารัก
มาเถอะ
ถามจริงนี่ XL แล้วนะ XL บ้านไหนอะ
โอ้โห
ฮะ บ้านไหนที่เรียกว่า XL คือบ้านไหน ถามจริง
ไม่ใช่ละ XL พูดยังไง
ไหน XL XL กี่โมง คือพี่โอนถึงยังอะมันคิวเยอะหรืออะไรอะ
คือตอนที่เขาบอกถึงอยู่ที่นู่นแล้ว
บ้านคุณมีภาพพูโตหรือยังคะ เหมาะไปเที่ยวแบบเชียงใหม่ปะ
อยู่กาย ที่เหมือนทั้งชุดนั้นน่ะชุดดอกไม้ที่มีดอกไม้
น่ารักนะเนี่ยเอาทำเล่น
แล้วก็คาดเอวกระทุงเอวนิดนึงโบฮีเมียนหน่อย
สไตล์หนูเวอร์อย่างเงี้ย
เนาะ
อีกนานไหม
ก็ทำไมเขาไปนานจัง
นี่จุ๋มมาโทรศัพท์มา
ฮะ
หยิบโทรศัพท์ให้หน่อยทำให้
ทำไมเขาไปนานจัง
ให้บอก
เขาไปสาขาไหนเขาอะ
นี่เก่งดูแก้วนี่ดิ
ของใคร
ดูใจปะ
เอาไปเลย
เขาให้
ยกให้
คุณบุ๋ม
ใครให้ใคร
ให้ปีใหม่ดูดิ5 สี5แก้ว เอาปะ
นี่สีอะไร
อ่ะ มีสีเดียวจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่เขียนว่าอะไร สวัสดีปีใหม่
ยอดปังตลอดปีขายดีตลอดไปทราบแล้วค่ะ Cosmical
ต้องเอาวันคนละอันเนาะ พอดีเลยตัวเราคุณบุ๋ม
ถึงว่าทำไมชี
คนละใบ
ทำไมถึงว่าเราทำไมชีบ่อยเรากินน้ำทั้งวันเลยแก้วเราเยอะแยะหมดเลย
แก้วเราใหญ่นะ
ดีนะสุขภาพเราจะดี
กินน้ำอัดลมจ้ะตัว
เอาปะตัวคนละอัน
กินน้ำอัดลมจ้ะ
ฮะ
เฮ้ยนี่สวย
ก็แอลใหญ่นะเนี่ย
อุ้ย
คนละอัน
อ่ะนู่นจุ๋ม L นู่น XL ไม่ใช่เหรอ
นี่ XL อยู่นี่ค่ะอ่ะดู XL
XL จุ๋มใส่ได้ XL เนี้ย มึงดูดิ XL XL
ใส่ได้เนี่ยมันยืด
อันนี้เอาไปเกาหลีเหรอ
หนาวตาย
XL ปลอม
นี่เขาใส่คู่กัน
นี่อันนี้อย่างเงี้ยเลิศอุ้ยนี่น่ารักนะ
พัก
นี่เขาใส่เป็นเสื้อ
พี่บุ๋มเอาอย่างนี้ไปใส่ก็ได้นะเนี่ยแต่หนาว
หนาว อันนี้เป็นเซตนะพี่จุ๋ม
ไปเซฟใส่ไม่ใส่ถุงไว้เหรอ
ใส่ถุงไหมตัว
เออ
จะได้จำไว้
พี่อุ่นเออ ใกล้เสร็จหรือยังคะ
หา
อุ้ยน่ารักสั้นมาก
ที่ ที่ธนาคารใกล้เสร็จยังคะ อ๋อเสร็จแล้วใช่ไหมคะหรือยังไม่เสร็จ
เก่งกาจจะได้ปะเนี่ย
ค่ะ
อ๋อนี่มันซาด้านี่นะ ว่าทำไมมัน
เข้าช่อง7แล้วบอกว่าคุณจากคุณเก่งได้เลยค่ะ
กดวางแล้วทำไม เฮ้ยคือมัน
เอ
ให้ใส่
อุ้ย
เสื้อ
ให้ได้ไหม
เล็กไม่เอ้ย
บ้าเหรออ่ะให้ได้ไป
นี่ก็สั้นนี่ก็สั้น
เข้าช่อง7 ไปเลยค่ะธนาคารมีอยู่6ช่อง
อันนี้ได้ใส่ไม่ได้
อันนี้น่ารักเนาะ
ไม่เออ
คือแบบใส่ก็คือแบบ
อันนั้นซาร่า L ก็มาซื้อเสื้อมาแล้วไง
อ๋อ
เออน้องไหนใส่ได้ปะเนี่ย
อันเนี้ย ให้ได้ไปอันนั้นน่ะก็สีชมพูอ่ะจะบ้า
เออ อ่ะ ให้น้องได้เห็นไหมจำช่วยกันนะเนี่ย
XL เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอคอมเพลน
เออ ไม่ดีเลย
เออ วันนั้นเราไปลีลาวใช่ป่ะ
จ้า XL
หนู ที่เราไป
นี่น่ารัก
XL you know XL yes
ฮะ
ต้อง XXL
XL
ตัวทั้งหมด
ให้ได้ไปเลยจ้า
ต้องตัว สวยเนาะ
ตัวเล็กมาก XL อะไรอ่ะ
จริงอันนี้ซาร่า ไปลองก่อนขอลองโทษนะคะ
หนูที่ไปไอ้นั่นอะที่สูตรของไอ้เนี่ย นินาราวอะ แล้วพอมาอีกวันไปเก็บของเขาได้แต่กางเกงไปเขาถามหาสูตรบอกเอาไหมคะเดี๋ยวขอใส่สักทีก่อนเดี๋ยวใครสองมือสองให้
อุ้ย
อะไรหรอ
ที่มันเป็นชุดไงเป็นสูทกางเกงขาสั้นเราจะสูตรมาอะอันนั้นเขาเหลือแต่กางเกงขาสั้นอีกวันหนึ่ง
ผ้าพันคอ อุ้ยอันนี้โลดอ่ะออกอีเวนต์หนึ่ง เฮ้ย
อันนี้ทำไมอ่ะให้ไหมเฉยปะ
นี่ไง ผูกคอ
ผูกคอ
มันคนละสี
คนละสี อืม
ผูกผมเก็บไว้ อะไรนะ
ให้ตัว
ป้ารัตนา
ไม่ต้องมาให้หนูหรอก
เก็บไว้ใส่ผมไง
เก็บไว้ ก็ไว้ที่นี่แหละ
ก็เก็บไว้
อันนี้ลอง
อุ๊ย
ใช่ เห็นปะหยุด
อันนี้แซ่ได้
ไม่สมควรจะคาดผมแล้วนะคะ
เพราะอะไรวะนกติดอยู่กับกระเทยมากเริ่มเอาพ่อผ้ามาผูกเริ่มเอาพ่อผ้ามาผูกตัวแล้วอ่ะอยู่ ลูกหลานกระเทย
เหมือนตอนเด็กๆที่หนูเล่นเลยอ่ะเอาผ้ามาผูกหัวผ้าเช็ดตัวแล้วก็มาม้วน
อ่ะ อันนี้สร้อย
เปล่าพี่เล่นยิงปืนเด็กๆ
เกลียว
จริงหรือเปล่า
อุ๊ย
เห็นไหม ไม่แล้วดีไซน์ด้วยนะเอากุหลาบไปข้างล่างเนี่ยนะ
ลูกสาวกระเทยสุด
ไม่กระเทยเนี่ยทำเหมือนผู้หญิงที่มาบอกว่าลูกสาวกระเทย มันจริตผู้หญิงเธอนะเข้าใจผิด
อันนี้ไม่ใช่จริตผู้หญิงครับพี่จุ๋มอันนี้จริตกระเทยค่ะ
อันนี้ไม่ใช่กระเทยแล้วถ้าจะติดทั้งหมดนะที่ผืออะ
อันนี้เขาไม่ติดชายกางเกงอะเนี่ย เราติดเข็มขัดไหม
อุ้ยพี่จุ๋มหลอดนี้ด้วย ซิลิ
เออ
ใช่หรอ
โคนใช่หลอดซิลิโคน
อ่ะ
มันล้าง
มันจะร้อง
เธอ
ง่ายไง
ง่ายเออมันจะล้างง่ายไงถ้าจะทำ
เปิดถุงสีเขียวเหลืองเร็ว
ใช่
ใช่ป่ะ
แต่ชอบกินหลอดนี้นะหลอดทิ้งมันไม่สกปรก
เออ ยาวยาวแล้วจะหลอดไซส์ไหนวะ
แล้วดูจริตการซื้อของดิ
มันกินอันนี้โกหลอดจิ้มปาก
ไม่ใส่ด้วยซ้ำ
อะไร
อุ้ยขอบคุณนะคะอัน
เนี่ย
อันนี้อะไร
นี้
ที่คาดคอ
ที่อะไรนะ
เอาอะไรมาไม่ใส่ตัว
ครับถ้าใส่ช็อก
สวยขนาดนี้
หนูเห็นแม่ใส่เลย
เกอร์ ใส่ เอาใส่ choker ติดคอ อันนี้ไซส์จุ่มอ่ะเนี้ย
ได้
XL
ใส่ได้
เดี๋ยวจะใส่ไปเกาหลีเลย อันนี้สวยอ่ะ
เออสวย ใส่จริงปะเนี่ย
เราจะเอาคืนเงินนะมันเอาช้าจัง
จริง
ซาร่านะ
หนูมีคนเดิน
ไม่มี
ไข่
โอ้
เห็นไหม พี่จุ๋มนะ
มันใส่กับเสื้อแบบเสื้อ
ที่ผมอยู่กับกระเทยเยอะจริงๆเนี่ย
นี่ไง
อยู่กับยายคิวเยอะเกิน
ทุกคนว่า สร้อยคอหนูสวยไหมคะ
ดูดิ พี่เตรียมตัวเลยพี่กำลังมา
ดู
คุณมันนั่นเลยน่ะแกะไปแล้วเหรอ
อะไรคะ
ตัว ก็เอาเกียร์มาให้หน่อยคืออะไรเนี่ย
ก็หมุนก็ไปเลยค่ะ
พี่จุ๋ม
เวียนหัวไหมคะ
มีของอยู่ปะ
เจ๊เอา อะไรไม่รู้
อะไรเก่ง
เตรียมตัว
พี่เก่งเราไปกันเองเถอะ
มาแล้ว อ๋อได้โอเค
จริง
โอเคครับ
นี่คือใส่ทอง
เอาโทรศัพท์ไปใส่เคส
เอาไว้เผื่อหนูหาย พี่จุ๋มเวลาหาหนูไม่เจอให้กดเรียกหา
หรือว่าเปลี่ยน
รบกวนอันนี้ของหนูเขาเข้าไปรบกวนนะเวลาหาหนูไม่เจอรบกวนเรียกหาหนูได้เลย
เดี๋ยวไปเชื่อมต่อก่อน
รบกวนเชื่อมต่อได้เลยนะ
เชื่อมต่อคุณแก้ม
อันนี้อร่อยอ่ะพี่จุ๋ม
ดื้อนะ พี่เก่งคะ
ไหน
ขอกินตอนนึงนะ
เอาคัตเตอร์เข้ามาหน่อยจี
อร่อย
อันนี้เก็บ
กิน
อร่อย
ก่อนอันนี้ดีอ่ะอุ้ยอันนี้อาจจะเอาไปเกาหลีแยกไปทางนั้นก่อนกับอันนี้
ก่อนก็ได้เออเผ็ดดีนะ
ตัว
พี่บุ๋มต้องเอานี้ไป
อยากลองอ่ะไม่ใช่
ลอง ลองกางเกงก่อนลูก
คัตเตอร์ไปไหนอ่ะ
นี่
จะได้ที่พ่อ
หนูอยากรู้ว่าหนูได้สเกลแพนด้ามาหรือเปล่าพี่เก่ง
อันไหนลูก
เฮ้ยนี่อะไร ใช่ปะ
อะไร
ใช่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่ นี่ หนูไปจับมาจากซอฟต์มาร์ท
โอ้ ขอยืมขยับอันนี้ อุ๊ยอันนี้มันไม่หนักมาก หรือเปล่า ปักกี้
มอลเล่
สมุดธนาคารคุณบุ๋มเอาไปปะ
อืม
เตรียม
เอา
นี่รอพี่บุ๋มก็ถุงนี้
ใช่หรือเปล่า
ช่วยจ่ายเดี๋ยว
ไม่ใช่
ที่พี่จุ๋มเมื่อวานนี้
ว้าวคนมันเจ๋งอ่ะ
ไหน
หนูเขย่าถูกค่ะหนูบอกว่าอันนี้เพราะ
ได้อะไร
โทษนะถ้าเขย่าถูกทำไมไม่ไปเขย่าเองในปาดโทษนะคะ
มันไม่หนักมาก
โทษนะคะ
เขาไม่เขย่าด้วยซ้ำ
เขาไม่เขย่าไงหนูก็เลยแอบเขย่าอันนี้ว่าหนูบอกว่าอันนี้
พี่เก่งอะ
อันนี้อะไรทำรหัส
สเกล
สเกล ให้
ฮะ
สเกล
สเกลมันสีเขียนไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ซีเคท
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ ไม่เอา
อันนี้ธรรมดา
เอาปะ
ฮะ
จริงเหรอ
เกรงใจ
พี่เก่งมันน่ารักที่สุดแล้ว
สเกลขอบคุณค่ะ
เออ
ตึงที่สุดแล้ว
ไหน อุ๊ยเหรอ
แกะได้
น่ารัก
น่ารักตึง
อุ้ยตัวนวดนวดมันจะตัว
เออ
เติมเต็มหรอครับเนี่ย
หอมมากอุ้ยหนูต้องเดินไปแล้วตัวหอมขนาดเนี้ย
พี่เก่งครับรบกวนขับรถกอล์ฟไปด้วยนะคะเหม็นน้ำหอม
รถกอล์ฟยังนั่งพวกพี่จุ๋มก็ พี่เก่งนั่งรถกอล์ฟแล้วตัวฉันเหลือยักษ์นั่งรถกอล์ฟขับรถกอล์ฟมา
อันนี้ เอาออกมาเลยจะไม่เอาไปซัก พี่เก่งอันนี้ต้องขอกำกับ
หอมจริง
ใส่ไปไหนอ่ะ
ภาษี ดีเซ่ใส่ข้างนอก
โลดน่ะ
นี่ลูกกระเทยปะดู
จริงๆอุ้ยนี่สวยว่ะพี่บุ๋ม
นี่ลูกกระเทยปะรับมง
เฮ้ย
อันนี้เดี๋ยวขอไปโทษนะลูก หอมมาก หอมในสิ่งนั้นใช่ป่ะ
อันนี้โพเมโร
ไม่เขาฉีดเมื่อกี้
อ๋อเหรอถ้าเป็นตัวฉีดเป็นตัวจิ้ม
มีทั้งตัวฉีดตัวจิ้ม
อันนี้ขอกำกับภาษีข้าง
อ๋อเหรอ
เขาสั่งมาหมดเลย
ล่างได้พี่เก่ง
ค่ะอันนี้แยกพอนั้นถ่ายรูปแล้วจึงส่งพี่นนท์ ไหนขอดูตัวฉีดหน่อย กี่พัน
ไม่กี่บาทเอง
จริง
หอมปะ
หอม
จริงๆหอมแบบ luxury ด้วย
คือมันคือ
อันนี้คือกลิ่น signature เลยใช่ป่ะ
มีอันเล็ก เออมีอันเล็กด้วย
นี่อัน มีเล็ก 10 ml กับ 10 ml ก็ไปเดียวพี่เก่ง
อ๋ออันนี้น้ำหอมหรือว่า
หอม perfume
พวกเรานี่เลื่อนลอยนะ
โอ้ย
เลื่อยเปื่อยอะ
เราไม่ได้เลื่อนลอยเราหลักลอยค่ะเราไปเรื่อย
คือพวกเราแบบไปเรื่อยไปเปื่อยอะ
พี่จุ๋มโทษ เป็ดอยู่ตรงไหนพี่จุ๋ม
อยู่ตรงนู้น
พี่จุ๋มหนูฝากเอากระเป๋าสีเงินได้ไหม
ที่ไหนคะ
ข้างบน
เป่าสีเงิน สีเงินสีเงิน ใบไหนคะ
ใบที่อยู่ห้องเนี้ยสีเงินหูดำ
สีเงินหูตาม
ใช่
ชื่อบริษัทเต็มเขาเลิศมากเลยนะ
เอาเลย
มีมิตรมาก
มาแล้ว
สมควรจะเป็นชื่อบริษัทพี่บุ๋ม นี่ซักเหรอ
ซักหมดเลย ใส่ไว้ในนี้
อันเนี้ยควรเอาไปเพราะสนามป้าย
อะไรอ่ะ
ชุดเนี้ยน่ารัก
ไม่เอา
เนี่ยภาพมันเป็นแบบนี้เลยพี่บุ๋มพี่บุ๋มจำเสื้ออันนั้นได้ปะ ที่หนูลองแล้วหนูถามพี่บุ๋มว่าเหมาะปะ เสื้อที่ลองที่โทเมโลอะ สีนั้นอะตอนแรกเยจุ๋มไม่เอา โอ้สีเงิน
อะไร
เงินไหน
อะไรมันเทากว่านี้ตัว
แล้วจุ๋มบอกว่า พี่เป๊ะเรื่องสีอยู่แล้ว
ตัวเนี่ยเป็นคนเลือก
หนูเอาอันนั้นถ้าพูดถึงอันนั้นก็เงินกว่า กระดุมก็ไม่เงินด้วยซ้ำ
เนี่ย รอนตี 5ตื่น8 โมงเช้าเอ้ย8:30เมื่อเช้านี้ตัวไม่ยอมตื่น
หนูตื่น10 โมง
เย้อย่ามาหาพูด10 โมง 11 โมง
11 โมงแล้วอยู่เซเว่นแล้วเยจุ๋ม
ไปแพ็คของแล้วไปแพ็คของจนเสร็จแล้วนี่คนช่วยเก่ง อู้ขามันตึง
อุ้ยของหนูไปไหนแล้ววะหายไปหามาอยู่เนี่ย กระเป๋ายาลิเผา อุ้ยไม่ใช่ยาลิพลเอ้ยยาลิพล
อู้ขาตึงแล้ว ก็วางแถบตอนนั้นเห็นวางแถบก็กินข้าวมาแล้วเหรอ
ฮะ
ล้างแล้ว
วาย กังหัน อยู่ในนี้แล้วนี่
ไม่มีใครอยู่บ้านเป็ดต้องไปอยู่ในบ้านใหญ่นู่นนะ
ก็เด็กให้เด็กมาดู
เดี๋ยวทิ้งไว้นี่เนาะให้เขามาให้ข้าวเนาะบ้านนั้นกลัวงู
เอาเป็ดไปด้วย
เขาอยู่ได้
ขังไว้ในห้องคุณบุ๋มนะเนาะ
นี่อยู่ข้างล่างดีกว่า
ดีไหม
ให้เขาเดินไปมาก็ได้
เนาะ
ได้กินคงกินข้าว
เอาเออเออเนาะให้อยู่ข้างล่างเนี่ยเนาะ
เปิดให้เขาอยากไปไหนก็ไป
ระวังแค่กลัวแมวออกแค่นั้นแหละ
เปิดไหน
มาหาแม่มา
ไม่ไปหรอก
เป็ดจ๋า มาหาแม่มา ตัวอย่าทำลูกฉัน เป็ดจ๋า
ทางนู้นเนอะเออ
มาหาแม่มา มันจะเบี้ยวไปไหนมานี่เร็ว เป็ดเข้ามาเกาเกา เอาอีนี่กลางคืนอย่าเดินมานะ เป็ดมานี่เร็ว
เป็ดขึ้นห้องปะ
เป็ดมา
เป็ด
ใครตัวเปิด
พี่อุ่น
เก่ง เก่งไปไหน
ขอบคุณค่ะพี่อุ่นสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เอาใส่นี่
Let's go
เป็ดเดี๋ยวมานะ
เอ้ย
เป็ด
บ๊ายบายค่ะทุกคน
เป็ดช่วยด้วยแม่ไม่ยอมให้กลับบ้าน
ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิงสดใหม่จากเราด้วยนะคะ